สวัสดีครับพี่จอร์จครับ อ่า วันนี้พี่จอร์จเอาตัว ThinkPad X1 Carbon Gen เก้า มามาเยี่ยม <laughs> มาอวดมาขายแหละเออมานำเสนอ เอ่อ ตัวนี้มาพร้อมกับจอภาพ WUXGA อันนี้เล่าคร่าวๆก่อน แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกนะก็ขึ้นชื่อว่า เอ็กซ์ วัน แล้วเนี่ยก็เป็นสาย Business Premium คือถือไปนั่งห้องประชุมหรือไป present งานเนี่ยก็เบาๆ เท่ๆ นั่งในร้านกาแฟนะเหมือนคน gen ใหม่ๆ <laughs> Gen Z ป่ะทำงานเด็กๆอ่าพวกทำงานฟรีแลนซ์แล้วเครื่องมันก็แรงพอตัวนะ ไอ เจ็ด EVO ดูดิบางๆเลยพี่จอร์จ วันนี้ปวดกล้ามเนื้อนะ ยังถือได้เลยสบายๆ โอ้ยเสียงสั่นเลยเนี่ย ดูดิ cool เท่ แต่แนะนำครับเวลาถือโน้ตบุ๊กอย่าถือมือเดียวเลยอันตราย เครื่องมันค่อนข้างแพงยิ่งถ้าเป็นมือหนึ่งนี่ห้าหกหมื่น มาดู manual กันต่อ port ด้านข้าง port ด้านข้างตามรูป เอ่อเป็น port ด้านซ้ายเบอร์หนึ่งเบอร์สองจะเป็น Thunderbolt Thunderbolt สองรูนี้ รูปลักษณ์มันก็คือ ยู เอส บี Type C แหละครับ แล้วก็ชาร์จไฟได้ทั้งสองอัน Thunderbolt นี่พี่จอยไม่แน่ใจ สี่สิบกิกะบิตแล้วป่ะ โคตรเร็วอะถัดมาก็เป็น ยู เอส บี Type A ครับ Type ดั้งเดิม สามจุดสอง Gen หนึ่ง แล้วก็ HDMI เวอร์ชันอะไรอะ สองจุดศูนย์ port ด้านซ้ายอ่าถ้าดูตาม manual อันตัวที่สองฮะ ลงมาก็จะมีแจ็ค Combo Audio Jack แล้วก็เบอร์ เจ็ด เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง Always On แล้วก็ตัวล็อก ตัวล็อกที่ล่ามโซ่ครับ Kensington Nano Security รอบๆ หายไม่นานการพูดอะไรติดๆขัดๆ พูดไม่ค่อยคล่องคือต้องหมั่นพูดบ่อยๆ พัดลมคู่ด้านล่าง มันเบาแล้วจนบางครั้งเวลาถือเนี่ย เสียวๆหลุด <laughs> เสียวๆหลุดมือ เรื่อง port ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ชอทิ้งข้างๆไว้ให้ดู อ่า นี่ ดู CPU ครับ ตาม manual ด้านขวาบนเลยอ่าซีรีส์นี้ก็จะมี CPU สี่ type ด้วยกัน เป็น ไอ ห้า สอง type แล้วก็ ไอ เจ็ด สอง type อย่างตัวที่พี่จอร์จนำมาเยี่ยมเนี่ยก็คือเป็น ไอ เจ็ด ตัวบนสุดเลย หรือว่าตัวบนสุดของซีรีส์ ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดห้า จี เจ็ด คือซีรีส์ณตอนนู้นน่ะไม่มีแรงเท่านี้ละ ตัวนี้แรงที่สุดเลย สี่ core แปด thread มาพร้อมกับกราฟิก Iris ด้วย เอ็กซ์ อี กราฟิก วัดประสิทธิภาพของกราฟิกก็ต้องดูในเรื่องของการตัดต่อนะอย่างพี่จอร์จว่าถ้า layer ไม่เยอะ Premiere Pro ไอตัวนี้เอาอยู่ สามสี่ layer เอ ตัดต่อคลิปขายของ หรือว่านักศึกษาทำงานส่งอาจารย์ ระบบปฏิบัติการเป็น Windows สิบเอ็ด Pro ครับ ฝังบอร์ดพร้อมสติ๊กเกอร์ใต้เครื่องด้วย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปลอดภัยวางใจได้ ต่อต่อต่อ Memory เป็นแบบฝังบอร์ดเหมือนกันครับ สิบหก กิกะไบต์ ชนิด LPDDR4x ความเร็ว สี่พัน สี่พันสองร้อยหกสิบหก LPDDR โฟร์ ก็คือ low power ประหยัดพลังงาน คือ feel มันเหมือน Mac อะคือไม่ได้เป็นแรมสล็อตละ เป็นแรมที่ฝังบอร์ด ข้อดีของมันก็คือเสถียรภาพดี ทำงานไวประหยัดพลังงาน Storage เป็น NVMe เอ่อ สองสองแปดศูนย์ สองสองแปดศูนย์ ก็คือตัวยาว ขนาดของไอตัวนี้ก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์คูณสี่ ก็ตัวล่าสุดเลย สี่ ก็คือเวอร์ชันคูณสี่ ก็คือ สี่ เลน ระบบเสียงเนี่ย ชิปเสียงเป็น Realtek เอ แอล ซี สามสามศูนย์หก แต่เอาเข้าจริงพวกนี้ก็ฟังก็แทบไม่ต่างครับ จริงๆมันอยู่ที่อะไรอะลำโพงมั้ง ซึ่งตัวนี้มาเป็น สอง วัตต์ สอง วัตต์คูณสองเลยนะ คือ สอง วัตต์คูณสอง ก็เป็น สี่ วูฟเฟอร์ แล้วก็มี ศูนย์จุดแปด คูณสอง tweeter ด้วย ทำให้เสียงเนี่ยครบทุกมิตินะ แล้วก็ได้ Certified Dolby Atmos ด้วย โคตรดีอะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ไมโครโฟนนี่เป็น Dual Array แล้วก็หมายถึงยังไงอะตัวนี้ support ในระยะไกลด้วย Far Field Dolby Voice ดีหมด เรียกว่าคือถ้าเป็น เอ็กซ์ วัน เนี่ย คือจะขยับไปทางไหนก็พรีเมียมหมด <laughs> พี่จอไม่ติดว่าต้องขายเครื่องหาข้าวกินนะ <laughs> เก็บไปใช้เอง เออ เออกล้องหน้าตัวนี้มา เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็เพียงพอต่อการแบบเห็นหน้าค่าตากันเวลาประชุม present งานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ ขายของ คือก็เห็นหน้าครบถ้วนไม่ต้องละเอียดเป๊ะก็จบแล้วครับ BATTERY ตัวนี้ตามสเปค ห้าสิบเจ็ด วัตต์อาว ก็จริงๆถือว่าใหญ่นะ เป็นพวก ThinkPad จอ สิบห้า นิ้วเนี่ยก็ก็สเปคราวๆนี้นะ แต่ตัวนี้ สิบสี่ นิ้ว มันก็มันก็เลยทำให้อายุการ run งานจากแบตได้ยาวนานขึ้น เอ่อ ตัวนี้เขาเคลมว่าชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็มาพร้อมกับตัว power adapter หกสิบห้า วัตต์ ตัวปลั๊ก เอ ซี ตัวนี้เนี่ยมันมาจากอเมริกา มันจะเป็น สอง ขาไม่ใช่ สาม ขา พี่จอยก็งงเหมือนกัน ทำไมไม่ทำสามขาวะ แต่ว่าตัวพวกอะแดปเตอร์อย่างอย่างพวก Lenovo Slim ห้า IdeaPad รุ่นใหม่ๆนะ ก็มาเป็น สอง ขาหมดแล้วนะ สเปค BATTERY Benchmark เขาก็เคลมเขาเคลมว่าอยู่ได้เป็น สิบยี่สิบ ชั่วโมงเลย แต่พี่จอยว่าก็ ในระดับความเป็นโน้ตบุ๊ก ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยทำงานร้านกาแฟมีปลั๊กไฟเสียบเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วครับ จอภาพขนาด สิบสี่ นิ้วความละเอียด WUXGA พูดกันเป็นตัวเลขก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย ความสว่าง สี่ร้อย nit แต่พี่จอร์จว่ามันเหมือน ห้าร้อย เลย คือมันสว่างมากเลยเนี่ยเดี๋ยวลองดู คือคือถ้าปรับสูงสุดเนี่ยทำงานกลางแจ้งสบายอ่ะสู้แสงมากอ่ะก็งงเหมือนกันเนี่ยเนี่ยปรับสุดอย่างพี่จอใช้งานปกติเนี่ยต้องปรับลงมาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสบายตาละอ่ะต่อไป KEYBOARD เป็น KEYBOARD มาตรฐานครับภาษาอังกฤษอย่างเดียว ข้อดีของมันก็คือไม่รกตา อย่างพวกเด็ก gen ใหม่ๆเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในการเรียนเนี่ยคือพิมพ์ไม่ต้องมองแป้นละ ข้อดีของมันก็คือทำให้ไม่รก ดูเท่ อย่างที่บอกเลยคือไม่ติดว่าจะต้องหาข้าวกินนะเก็บไว้ใช้เองนะดูดิ มันดูชิคอ่ะคือถ้าพิมพ์มีทั้งอังกฤษทั้งไทยก็ดูรกๆ <laughs> อย่างถ้าเราแซวกันเองก็เรียกว่าภาษากะเหรี่ยง <laughs> มันจะรก KEYBOARD ไปหมดเลย เอ่อขนาดกว้างยาวข้ามไปแล้วครับไม่รู้จะรู้ไปทำไม น้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่งสามสาม กิโล โคตรเบาโคตรสบายอย่าง มันก็คง feel เหมือนพวกแฟ้มเอกสารหนาๆใส่ย่ามอ่ะอย่างตัวนี้ถ้าน้องๆ พับอย่างเงี้ยหา soft case ใส่แล้วก็ใส่ย่ามไปไหนมาไหน ต่อต่อต่อสี Color Black อ่ะเปลี่ยนมุมมองบ้าง Black Paint กับ Black Wave Weave ไม่รู้มันต่างไง <laughs> ข้ามเลยไม่สำคัญ ประมาณนี้ครับ พอเชื่อมต่อว่ากันไปแล้วตอนแรกอ่าก็พระเอกของงานคือ Thunderbolt สี่ สอง พอร์ต วิ่ง สี่สิบ กิก โคตรเร็วอ่ะพี่จอตั้งราคาไว้ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ นะราคาตลาดมันก็วิ่งไปแบบ ไม่ใช่วิ่งหรอก มันก็อยู่ราวๆหมื่นปลายๆหมื่นเก้าพี่จอเห็นบาง บางโพสต์ใน Marketplace อ่ะเยินไปหมดเลย ไอ้นี่ก็เป็นประกันไม่มีด้วย เอ่อมุมเนี่ยหลุดลุ่ยหมดเลย ไม่รู้ไปทำงานภาคสนามแล้วยังตั้งราคาแบบสองหมื่นหมื่นปลายๆอยู่เลย
Wow.
ประมาณนี้ครับ เอ่อพี่จอร์จฝากด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ